วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ คนมาตกปลาเยอะมาก ดูสิคะ หลายครอบครัว ตรงนู้นก็มีนะ ดูสิใต้ต้นไม้ไกลๆนะ บรรยากาศดี ไหนอะ ตรงนู้นเนาะ มีมอเตอร์ไซค์ ไกลๆนู่นก็มีนะคะ ศาลา มองเห็นไกลๆเห็นคนนั่งอยู่ โอ้โห ลมเย็นมากเลยค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศดีเนาะ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ นู่นนะคะ หลายคนหลายครอบครัวมาก และเราก็ชอบมาตรงนี้นะ มันมีหอยขม <laughs> ใต้ต้นไม้คนเยอะแยะ เวลาเดินมันก็จะสั่นเนาะกล้องเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่นะ ไม่มีไม้กันสั่น นู่นนะคะ นู่น ใต้ต้นไผ่ตรงนู้นก็มีคน เนี่ยค่ะ รถจอดทางนู้น เยอะมาก ตรงใต้นู้นก็มีนะคะ ข้างหลังรถบังอยู่นะคะ บรรยากาศดี เรามาหาหน่อไม้ค่ะ สองกอ เดี๋ยวเราก็จะกลับนะคะ ไปหาหน่อไม้กันต่อนี่ เขาถอยรถเข้ามา โอเคนะคะ รถคันนี้ก็มีคนจอดนอนอยู่ข้างในนะคะ คืออากาศดีอะค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ลาเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ